เดินตามพ่อไปเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่องอังอิงกันแล้วเวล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 วันนี้เรามากินร้าน ลาบขมลมโชยค่ะ
เปิดหน้าหน่อยสิ
ไม่เปิดค่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ ตัวอะไรเหรอ
คือกระเป๋า
มันคือตัวอะไรเหรอ
ตัวกวาง แฮะแฮะ มีของอยู่ในกระเป๋า
แล้วพี่ปิงเป็นได้ลายอะไรมาลูกไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ลายพีบีหมีแพนด้า มีของ10 บาท
อ๋อ มี10 บาทเหรอ
อันนี้อองตังถักเองนะ10 บาทอิงบิงสามารถช่วยจ่ายค่าข้าวได้นะ
อ๋อ อืม มันเป็นกระเป๋าใช้ได้จริงๆเหรอ
ใช้ได้จริงมีแท็บๆด้วย
อ๋อ
เมนูอาหารพื้นเมืองนะคะ ลาบ ส้มตำ คอหมูย่าง ต้มแซ่บ ต้มยำ ปลาทับทิมทอด ยำผักบุ้ง
เอาเป็นโซดา
คะ อ๋ออันนี้น่ากินเนาะ เป็นทับทิมกรอบกับไอศกรีม
เอ้ยถ้ากินออกข้างนอก
อ๋อ น่ากิน น่ากิน
พ่ออยากได้พุดดิ้งบัวลอยมะพร้าว
โอ้ อันนี้เป็นไอติมแล้วก็พุดดิ้งบัวลอยมะพร้าวอ่อน
ไม่อยากได้อันนี้อยากกินอันนี้ เพราะว่าตอนยังไม่ได้ใส่ซึ่งตองกำลังจะเดินไปใส่
แล้วปิงใส่สบู่ยัง ปกติค่ะ มีส้มตำปูปลาร้า
ปกติทำไมไม่สั่งเผ็ดน้อยอ่ะ
ไส้อั่ว ย่างรวม ลาบ
เผ็ดอยู่แต่นิดนึงถ้า
แล้วก็ไก่ย่าง
ชิมน้ำประมาณนี้ ไม่รู้ว่าพ่อกินจะเต็มแล้ว
ปาก ก่อนจะกินเผ็ดต้องเตรียมน้ำก่อนนะคะ โอเคไหม กระเทียมของโปรดพี่อองตองเลย
มันไม่ได้กระเทียมนะ คือหมูแดง
หมูแดดเดียวขอโทษ ร้อนเหรอ อร่อยไหม
ยัง ไส้อั่ว
อะไรนะ
คืออะไร
ของที่พี่ปิงถืออยู่นะเป็นไส้ทอดไส้ย่างลูก เป็นไง ไม่ชอบ เป็นไงบ้าง อันนี้นะข้าวเหนียว ได้แล้ว ไม่เผ็ด
เผ็ด
กินไก่แทน แม่หมูแดดเดียวอร่อยไหม
เค็ม ชอบเค็ม
พี่ปิงอะ พี่ปิงกินอันไหน ไก่อร่อยไหมอ่ะข้าว ลาบดิบ ไก่ย่างกับหมูแดดเดียวชอบแบบไหน
ทั้งคู่เลย
จริงเหรอ ข้าวเหนียวด้วย ไงจิ้มแล้วเผ็ดไหมตอง เผ็ดเหรอ เผ็ดแต่ก็กินได้อยู่ เผ็ดไหม ไม่เผ็ดด้วยหมูกินอะไรอ่ะ หมูแดดเดียวเหรอ อ่ะ
มะม่วงแล้วมันจะช่วยแก้เผ็ดเผ็ดกว่าเดิมอีก
<laughs> แล้วตอนนี้หนูกินอะไรลูก
เราทำตัวเองให้หายเผ็ดอยู่
หนูกินอะไรที่ว่าเผ็ด ส้มตำเหรอแม่
เมื่อกี้ต้องกินเป็นเส้นปึก
เผ็ดไหม
ลุงบอกว่าเผ็ด
แม่ก็ว่าเผ็ดนะตอนนี้แม่ก็เผ็ดอยู่
ตอนนั้นตองกินส้มตำแบบ อย่างนี้เลยอะ
เอ้ย แต่ว่าลาบพ่อเผ็ดกว่านะพ่อกินคนเดียวเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย กลัวการเป็นเมนอ่ะ
ก็จะปวดท้องอ่ะ
หันหน้ามาจิ รู้ได้ไงว่าปวด
แม่บอก
ก็อาจจะไม่ปวดทุกคนก็ได้
ทุกคน
ทุกคนด้วยเหรอ พี่ปิงกินข้าวไปแล้วเดี๋ยวหมดคำนี้พี่ปิงสั่งเฉาก๊วยเองเลยนะโอเคนะ ไหนอันไหนชี้สิ อันเดียวกันป่ะใช่ใช่
จะลุก
อืม
แม่ไปช่วยได้ไหม ฮะ
างมือก่อน ก็จะมีที่นั่งตรงนี้ ตรงนี้อีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นเขาขายเขาเรียกเตาย่างเห็นไหมเตาย่าง เตาย่างย่างไก่
คือจะเพื่อน คือจะเพิ่มเงิน ขึ้นอีก20 บาท
ไม่เพิ่มลูกเพิ่มเหรอ อ๋อใช่แต่วันนี้เขาไม่ได้เปิดลูกนี่กินหมดแล้ว เหลืออันนี้กินไม่ไหวไก่พี่ตองอันนี้ต้องห่อกลับ เฉาก๊วยของน้องปิงนะคะวุ้นน้ำมะลิ มีน้ำแข็งของพี่ปิงด้วย นะลองชิมซิเป็นไงบ้าง
ลองชิมอันนี้ก่อน
อิจฉาจังเลยเนี่ยกินอร่อยอร่อย บ้าง
ยัง
มีวุ้นด้วยมีเฉาก๊วยด้วย
ก็มีน้ำแข็ง
ใส่หมดเลยหมดเลยไหมน้ำแข็งอ่ะ
อันนี้มันร้อนไหม ก่อนที่จะใส่น้ำแข็งอ่ะ
ไม่ร้อนค่ะ
ยังจะ
ปิงชอบกินวุ้นชอบกินเฉาก๊วยหรือว่าชอบกินเม็ดแมงลักหรือว่าชอบกินน้ำแข็ง
ทั้งคู่ เพราะว่ามันเป็นเล็กที่
อ๋องั้นแม่ขอกินหน่อยนะ
พอใส่น้ำแข็งหาบุญไม่เจอเลยอ่ะ
อืม
อ่ะของพี่มีบุญด้วยเหรอ
งมอะไรของพ่อพี่น้อง
ไม่
พ่อไม่ได้กินแล้ว มาช่วยพี่ปิงกินหน่อยแล้ว ช่วยได้ไหม เหลือเยอะเลยอ่ะ
สวัสดี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ใจด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพบกับช่อง